เจ้าป้อขุนตาน ห่อข้าวยาบา ตำนานล้านนา ตอนจบ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่ฮักกุท่าน ในวันนี้ไอทีก็จะมาเล่าถึงตำนานห่อข้าวยาบา หรือตำนานเจ้าป้อขุนตานพญาเบิก ตอนนี้เป็นตอนจบ จากนี้ทุกท่านจะได้หันถึงความกตัญญู ความเก่งกาจ และความกล้าหาญของพญาเบิกเจ้าป้อขุนตาน เมื่อความเดิมตอนที่แล้ว ไอทีก็ได้เล่ามาถึงตอนที่เจ้าขุนคามได้แต่งกลเซิกฮื้อขุนเมืองเจียงของกับขุนเมืองเซิง แยกเป็นปีกซ้ายขวา แล้วก็ฮื้อขุนเมืองฝาง ปุ่งออกมาตีเป็นทัพกลาง อันเหตุการณ์ในตอนจบนี้จะเป็นจะใดและจะม่วนขนาดไหน ก่อนอื่นก็มากดแชร์กดไลค์แล้วรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เมื่อเจ้าขุนคามได้แต่งกลเซิกฮื้อขุนตึงสามแยกกันเป็นสามกองแล้ว ยามนั้นพญาเบิกก็ฮู้ว่าขุนคาม ยกลิพลเข้าวกหลังตน พญาเบิกจึงได้วายจ้างตัวกล้าบินหน้าหมายจะปุ้งจนเซิก เมื่อพญาเบิกปะกับขุนคาม ยามนั้นจ้างพญาเบิกก็กำลังตกมันยองวงเข้ามา เจ้าขุนคามหันเป็นโอกาสดี ก็ใส่จ้างตัวจื้อปานพลแสน ปุ่งเข้าแตงคอจ้างพญาเบิกแบกยูขึ้นไป เมื่อนั้น นายกลางขุนคาม ก็ปุ้งเอาหอกเข้าแตงพญาเบิกซ้ำ พดไปแผวแยงจ้าง พญาเบิกหันท่าบดีก็ถอยจ้างบินวายหน้าแล่นหนี หมู่ขุนศึกเจ้าเวียงฝาง ก็ปากันยอพลไล่ตวยมา ขุนเจียงคองก็ตีขนาบมาไล่ยิงขุนจ้างขุนม้าฝ่ายเขลางล้มตายมากนัก เมื่อสถานการณ์กำลังคับขันจะอี้ ฝ่ายหมู่ขุนเจ้าเขลางก็ขี่จ้างพังตีทับกุมเอาพญาเบิกออกหนี ฝ่ายจ้างเซิกหมู่ขุนคามบ่อาจไล่ตวยตัน เหตุด้วยว่า มันหันจ้างแม่นครเขลางยืนอยู่ เลยบ่แล่นบ่จน อันจ้างแม่ตัวนั้น ก็ยืนตัดที่ตางจ้างพญาเบิกถอยหนีหั่นแหละ หลังจากนั้นเจ้าขุนคาม ก็หันว่าลิพลตั้งหลายแยะเซิกดีนัก เจ้าขุนคามก็ได้จ๋ากับเสนาตั้งหลายที่ออกเซิกหันว่า อันพญาเบิกนี้จักว่าตายบ่ตายก็บ่อาจจะว่าได้ อันหมู่เฮาควรจะไล่ไปเอาเฮือได้ แล้วก็ได้แต่งคนไปไหว้สาเจ้ามังรายยังเมืองเจียงใหม่ว่า ไพร่พลศึกแห่งตนไล่เอาพญาเบิกได้เตื้อหนึ่ง บัดนี้ขอหื้อป้อเป็นเจ้า แต่งคนมายาคนเจ็บคนพ่ายเมือฮักษา ฮื้อหมอยาพยาธิยาบาดฮื้อหาย เมื่อเจ้ามังลายได้ฟังกำลูกตนใจมาไว้ ก็มีความยินดีมากนัก แล้วก็ได้แต่งของรางวัลใจไปฮื้อลูกตนและลิพลตั้งหลายฮื้อมีกำลังใจ จากนั้นเจ้าขุนคามก็ยอพลศึกแห่งตนไล่เอาพญาเบิก ลิพลตั้งหลายของเจ้าขุนคาม ก็ไล่โตยทัพเขลางไปตันที่เวียงตาน อันเวียงตานแขวนเขลางแห่งนี้ ก็ตั้งอยู่ตามแนวดอยสูงยาว เขตแดนกั้นระหว่างหริภุญชัยกับเขลางนคร ฮ้องว่าดอยขุนต้าน หรือขุนตานในสมัยบะเดี่ยว สวัสดีครับ วันนี้ไอทีก็จะพาผู้ท่านมาพอเวียงต้าน ตำบลเวียงตาน อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง และอนุสาวรีย์นี้ก็คืออนุสาวรีย์ของพญาเบิกเจ้าพ่อขุนตาน ด้านข้างอนุสาวรีย์ก็จะมีป้ายบอกพระราชประวัติของท่าน ส่วนนี้ก็คืออนุสาวรีย์องค์เจ้าพ่อขุนตานองค์เก่า
นี่นะ
อืม
แล้วมันก็เปิดกันเลยไปทวงทวงว่า
ขอดาบ
ทวงดาบว่าได้เป็นเจ้าใหญ่นะตัวยำบาฮับฮับปากกำมันสัญญากับพ่อเขานะเออ
ขอดาบมาเฮ้อเนาะ
อืมเราแบบอะไรทวงคืน
อันนี้เป็นดาบสลีกันใจของเปิ่น
อืม
ดาบกู้บารมีเปิ่นนี่นะ
ของท่านของแท้สมัยเก่าเหรอ
เออ แล้วผมว่าดาบมุนีโลองค์ท่านถูกไหมนะเขาเต้เปิ่นดาบมุนีโลองค์ท่านที่เขาถวายแล้วเพราะว่านี่มันใจของเปิ่นดาบของเปิ่นต้องดาบแบบนี้แบบนั้น
อ๋อ อืม อ๋อเออเออเออ
เพราะเป็นดาบกู้บารมีเปิ่น
อ่าฮะม
มันีคือว่าสลีกันไซ
ลายฉลุมีอะไรอืม
เนี่ย
และนี่ก็คือบริเวณที่เชื่อว่าเป็นพระพาที่ประทับของพญาเบิกเจ้าพ่อขุนตานในเวียงต้าน สำหรับเวียงต้านที่นี้ท่านพญาเบิกได้แปลงไว้เพื่อสะสมริพลคนหารไว้ต้านข้าศึก อันสันเขาตลอดดอยกันนี้ก็จะมีแนวหินวางไว้เป็นตี้เป็นตี้ ก่อขึ้นมีลักษณะเป็นกำแพงหิน หากทัพเจียงใหม่มาถึงเมื่อใดก็จะต้องปะเข้ากับคนหาญเขลางที่ซุ่มรบแบบกองโจร ยะให้เป็นการยากยิ่งนักที่จะบุกไปถึงเมืองเขลางได้
ไม่พอเลยไอ้นี่ไม่พออยู่ไม่พอเลย อยู่ไม่พองามกว่านี้ มันอยู่ที่ผมยังมีพอเป็นจ้านเป็นจ้านเพิ่นอ่ะจ้านขวางจ้านตั้งจ้านเสียบมีหมดอ่ะ
อืม
สมัยก่อนเพิ่มมีปีมโก้งเนี่ย มันจะยังนะบ่ห้ำเดียวอ่ะ ถ้าคนสังเกตกับมุเรียง มันไม่ใจจะมานะ
เออ
มันไม่ใจจะมา
ไปหาไปทางไหนต่อครับ
มีบางที่ โอ้ย เขาต้องลงเอ้ย
อืม
กะ และจุดต่อไปไอทีก็จะป้าไปพอคูน้ำคันดินของเวียงต้านกันเลยนะครับ
เพราะมันอยู่ตัวเนี้ย
ประตูเมือง
เออคล้ายๆอย่างทหารเพิ่นเดินแวดมาเพิ่นก็มาลงกินน้ำบ่อนี่เนาะสมัยก่อนมันจะมีตู้อยู่ทุกสังกัดทุกสมัยเลยก็
อืม
ฮะ ไปมีแม่โคอย่างยุคนั้นพอ
สมัยโน้นไม่มีนะ
เออ ก็จะพูดจะได้เอาหัว
เป็นหนอง ร่องธรรมชาติอยู่แล้วล่ะ
เนี่ยดู เดี๋ยวแต่เขาอยู่ทางบนพอวิวมันงามนะเดี๋ยวมาไป เราไปลงหลุม
นะ
ฟันไหมให้คำเถอะเตียมันของฟางอะ มันตางมันดีเทลนะครับ
เออมันมันเขาได้พัฒนาเนาะ ได้พัฒนา คืนครูนี่จากครูนี่ไปหาครูนั่นก็อิดอะเนาะ ไปสู้กันบ่เนาะ
งาน งาน
เนี่ยเนี่ยที่เดินน่ะเดินลาดตระเวนสมัยยุคนั้น
เดินป่า
อ่าผมรู้ว่าเตรียมเตรียมครัวที่เดินป่ามาเลย จะมา ที่ตูนนี่ที่ตะเคียน เราต้องเลิกเนี่ยมันกว้างตายนะ
บนนี่นะครับ
กว้างกว้างนะ
จ้ะ
ที่กว้างเดินได้สบายเนาะ
กว้างตาย พวกพวกที่มันเดินทหารเดินทหารเดินลาดตระเวน เพราะเมียงจังเพ่เป็นจังไงอ่ะ งามงาม ถ้าผมว่าถ้าเขามีสมองเขาไปคู่ปุ่น แต่ขวาแตะข้ามไปเขาไปสลาอยู่นี่สองเพิงนั่งห้างแล้วก็ แต่แตะข้ามเพื่อนนะขวาแตะข้ามมาตั้งนะสุดยอดเลย
อันนี้มันเจคูน้ำแน่นอนเนาะครับ
นี่ไม่ใช่คู่น้ำอย่าง ไม่ใช่คู่แนวไปเลยอะ คู่ล้อมล้อมม้วนสองอะไรเนี่ย รับซับซ้อนแล้ว
กินได้แล้วเนี่ย
ลูกอะไรนั่น กำกำกำนี่ กำนี่อันตรายนะกำกำเขาตั้งหลังนะไม่ปล่อยนะ ปล่อยจะดีผมก่อน กำกำที่เรา
ใกล้แล้วใกล้แล้วครับ <laughs>
แล้วก็มีเจ้าของของนครนคร แล้วก็พอดี เจ้าเมียงหำพายใครได้จ้างเพียงตัวนั้นแล้วแล้วพอดีเมียงนี้อาจจะน้อย
อืม
ก็เลยออกอุบาย เอาอัน เอาปูนทาทาทาจ้างดำๆเนี่ย แล้วก็ว่าเจ็ดวันปล่อยให้จ้างลงน้ำปกติจ้างจากนี้ไปกับไปที่วันตะปูนนะกะ
อ่า อืม อืม
จ้างหันน้ำกันลงน้ำกะลงน้ำกับปูนรั่วกะเลยมาสู้เท่น่ะ
อืม อ่าฮะ อืม
ผมสไลด์ครับหนังสือเล่มนั้นนะผมอ่านเกี่ย
โอ้โห อาจารย์ฤาษีเนาะ
เออ
อ่า
อาจารย์ฤาษี
นี่นี่นี่นะ
เช้าอะไรอาหาร
อันนี้
อานันต์
อันนี้นี่วะก็สี
ถ้าสิว่า
น้ำใส่เลยเว้ยนี่ ก็สี่สี่เหลี่ยมไปเลย
อ๋อเนี่ยใช่ใช่แนว
ตั้งแต่ปุ่นถึงปุ่นสี่เหลี่ยมแล้วผมปะในปุ่นผม
และสิ่งที่ทุกท่านจะหันต่อไปนี้ ก็คือเตาเผาอิฐบะเก่าตี้พญาเบิกขุนตาน ท่านแปลงไว้เพื่อเผาก้อนอิฐก้อนดินไว้ใช้ในการสร้างเมืองและกำแพงในการต้านข้าศึกนั่นเอง อันเตาเผาก้อนอิฐโบราณที่นี้ก็มีอยู่จำนวนหลายจุด ซึ่งบางจุดก็บ่น่าเชื่อเลยว่าผ่านมาแล้วเกือบแปดร้อยกว่าปี เตาเผาอิฐที่นี่ยังมีความสมบูรณ์ และก็มีเหลือให้ลูกหลานหันอยู่นักถึงสี่ห้าเตากันเลยนะครับ และนี่ก็คือเตาเผาอิฐโบราณอันที่สมบูรณ์ที่สุด จากนี้ไอทีก็จะปาทุกท่านมุดเข้าไปพอตังใน ว่าเตาเผาอิฐนี้ยังยิ่งใหญ่และสมบูรณ์ขนาดไหน
เราติดใจหานี่นะเนี่ย หอยนิ้วมือบนลูก ลูกปั้นดิน
ไหนครับหอยมือ
นี่หรอนี่นี่ ในอย่างที่หันเลยเออนี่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 เนี่ย หอยนิ้วมือลูกลูกดินอ่ะ เฮ้ยก็มี
มีใครตกโต๊ะด้วย
เออมีป่ะ คนคนที่สร้างคือแต่เนาะนี่เนาะ
อืมเป็นถ้ำเลย
แต่เพิ่นต้องสร้างหนักหนาอันเพิ่นไปปอไปสร้างเมียงอย่าง ต้องมาเผานี่พอดินแถวนี้ต้องงาม
อืม
ผมไปซอตะปุ่นมีนักเดียมาป้าเพีย
สมบูรณ์ขนาดเนาะ
เออสมบูรณ์ขนาดนะ
อันนี้ดีสมบูรณ์ดี มีปล่องมีอย่าง
ปุ่นปุ่นเพราะว่าจะได้เพราะว่าแค่เข่าขึ้นมันก็แตกมันอ่ะปุ่นแค่เข่ามันหยัดขึ้นไว้มันก็แตกอ่ะ
โอ้มันน่าเจอหลายร้อยปียังอยู่ได้เนาะ
นั่นน่ะว่า
โอ้เป็นพันครับพันปีเนาะ
โอ้ยแกเป็นพันปีอยู่แล้วเขามารักษาให้เขามาคิดแล้ว สุดท้ายแล้ว
แปดร้อยก็เชียงใหม่มันเจ็ด
เขาสากดินกีอย่างปกมีพ่อมือเขาเป็นหลักฐานได้หมดอ่ะเขาไม่นี่
เนี่ยต้อง
เขาจริงไม่ไปทำได้น่ะ
ต้องเออทำเป็นทางเข้ามาแล้วล้อมหัวล้อมอย่างไม่เขียนป้ายติดให้หน่อย
นั่นน่ะ ข้อมูล หมู่พี่โลกเปิ้นมาหันว่าเมียงเปิ้นนั่นตีเตาเผาดินกีเปิ้นยัง
การปะทะกันระหว่างเจ้าขุนคามกับพญาเบิกที่เวียงต้านแห่งนี้ก็เป็นไปอย่างหนักหน่วง ผลสุดท้ายฝ่ายเมืองเขลางก็ต้องเป็นคนพ่าย บ่อาจเอาชัยแก่ทัพเจ้าขุนคามได้ จากนั้นพญาเบิกก็ปาลิพลถอยหนีมาจนติดลมที่หนองใหญ่ตีหนึ่ง ในสมัยบะเดวฮ้องว่าบ้านลิงการหรือบ้านลิงการ ตำบลหนองลมอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปาง เมื่อมาถึงที่นี่ไพร่พลพญาเบิกก็ต้องพ่ายแพ้อย่างย่อยยับ ฝ่ายทัพเจ้าขุนคามก็เลยยับตัวพญาเบิกเอาไว้ได้ แต่เมื่อยับได้แล้วปรากฏว่าอาวุธศาสตราใดๆ ก็บ่สามารถปลงพระชนม์พญาเจ้าลงได้เลย เพราะความขามและคงกระพันชาตรีในตัวพญาเจ้านั้นแล เมื่อเป็นเจ้าอั้นเขาหมู่นั้นก็นำพญาเบิกไปไว้บนม่อนดอยขุนตาน เมื่อไปถึงก็ได้ขุดหลุมฝังห่างพญาเจ้าไว้ เหลือกระส่วนหัวไว้หายใจ จนเมื่อเวลาผ่านไปเป็นเวลาหลายวัน พญาเบิกก็สิ้นใจณหลุมบนม่อนดอยตี่หัน และดอยม่อนนั้น ต่อมาเจ้าบ้านได้ฮ้องว่าดอยพญาลำปาง ตั้งอยู่ในเขตบ้านตุ้งเกวียน ตำบลเวียงตาล อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปางในสมัยบัดเดี่ยว เมื่อไพร่พลศึกจาวลำปางล้มตายลงเกือบเสี้ยง เจ้าขุนคามก็นำริพลเข้าปล้นเมืองเขลางนั้นได้ เมื่อนั้นพญายีบาก็ลวดหนีไปเปิ้งพญาเมืองพิษณุโลกสองแคว ลวดเมียนตายในเมืองสองแควตีหัน เมื่อเจ้าขุนคามได้เมืองเขลางมาแล้ว ก็นำริพลเข้าไปตีกองอุ่นเมือง เลี้ยงดูอยู่สามวันสามคืน แล้วก็ปูนรางวัลให้เขาหมู่นั้นมากนัก จากนั้นเจ้าขุนคามก็ใจขุนม้าห้าร้อยคืนมาไหว้เจ้ามังลายป้อตนยังเวียงเจียงใหม่ เมื่อได้บอกข่าวสารตึงมวลกู้อันแล้ว ก็ขอริพลคนซึกป้อตนปุ้นแสน ยังจักไปยึดตวยเอาพญายีบายังเมืองสองแควให้ได้ พิเจ้าเมืองสองแคว เอาออกมาฮื้อก็เป็นแล้ว พิบ่เอาออกฮื้อก็จักฮบเอาว่าอัน เมื่อเจ้ามังลายได้หูข่าวอันนั้น ก็ใจคนมาหาลูกตนว่า อย่าฮื้อไปตวยเอาพญายีบาเตอะ ลูกได้ฆ่าพญาเบิกตาย แล้วไปปล้นเอาเมืองเขลางได้แหม ก็ได้ด้วยอนุภาวะแห่งลูกแล้ว ฮ้องว่าตึงได้เมืองฆ่าเจ้าเมืองและได้แปเต้าอัน ก็เป็นชัยชนะนักแก่ เต้าลูกควรแต่งข้าแก้วคนหาญ ฮือมีหมู่จุมไว้ฮักษาเมืองเขลาง อันจักเป็นเสี้ยนหนามแก่เมืองนครเขลาง ก็มีเต้าพญายีบาและบลางจักมาฮบได้ง่าย อันเมืองเขลางที่นี่ ก็เป็นลูกเมืองเนื่องกับเมืองละปูน แต่เมื่อเจ้ามหาฤาษีสร้างเมืองฮือมหันตยศลูกนางจามเทวีอยู่อันนั้นแหละ เมื่อเจ้าขุนคามได้ฟังกำป้อแห่งตนฮือมาห้าม เจ้าก็บ่ไป จากนั้นจึงได้แต่งเสนาผู้ฉลาดอาจหูกิจยุทธกรรมตึงมวล ฮือมีขุนชัยเสนากินเมืองเขลางอยู่ที่หั้น แล้วก็ได้นำเอาลิพลสกลเสนาปิกมายังเวียงเจียงใหม่ กราบไหว้ป้อตนกู้ประการ เจ้ามังลายก็ฮือลูกตนนั่งอยู่เหนืออาสนะ ฮือเป็นอุปราชาในเตื้อหั้นแล แล้วเจ้ามังลายก็ยินดีซึ่งลูกตนกับขุนบ้านขุนเมืองตั้งหลาย แล้วก็สั่งให้ตีกองอุ่นเมืองไขว้เวียงเจียงใหม่และกุมกามเจ็ดวันเจ็ดคืน จากนั้นก็เลี้ยงดูมูลิพลตั้งหลาย ฮือรางวัลคำใส่แขนแหวนใส่ก้อย ผ้าพรปั่นแก่ขุนบ้านขุนเมืองสู้คน ส่วนไพร่ไทยตั้งหลาย เจ้าก็เอาเข้าของเงินคำจ่ายฮือ ส่วนเจ้าขุนคามนั้น เจ้ามังลายก็ฮือกินเมืองเจียงดาวตึงมวลเป็นรางวัล ประทานฮือเป็นตี้จอดไปมาแต่เมืองเจียงใหม่กับเจียงไฮ้ แล้วจึงปลงพระนามขึ้นจื้อลูกตนแหมไม่ว่า เจ้าพญาชัยสงครามในวันนั้นแหล ท่านผู้ชมตีฮักกุท่านครับ เซิกตัดสินระหว่างราชวงศ์หริภุญชัยกับราชวงศ์มังลาย ก็ได้ผลแพ้ชนะกันออกมาแล้ว ซึ่งจากเซิกเตื้อนี้กองทัพพญามังลายก็เป็นผู้เอาชัยแก่กองทัพพญายีบาพญาเบิก และในการศึกเตื้อนี้ แม้ว่าฝ่ายพญามังลายจะเป็นผู้ชนะ แต่ในส่วนของพญาเบิกลูกแห่งพญายีบานั้น ก็ถือว่าเป็นนักรบที่เก่งกาจอาถรรพ์สงครามยิ่งนัก ที่สำคัญที่สุด ก็มีความกตัญญูต่อพ่อแห่งตน แม้ในวาระสุดท้ายพญาเจ้าจะบ่สามารถเอาชัยแก่เจ้าขุนคามได้ แต่วีรกรรมการรบและความกตัญญูของท่าน ยังเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวลำปางมาจนถึงสมัยบัดเดี่ยว ในวันนี้ไอทีก็เลยขอหยิบยกเรื่องเล่า ตำนานเจ้าป้อขุนตานหรือพญาเบิกมาฮื้อลูกหลานชาวล้านนาได้ฟัง